รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็น เรามีนัดกันที่นี่นะครับ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ ส่วน 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือสัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว ก็สามารถจะติดต่อพูดคุยฝากคำถามกับเรา ร่วมกิจกรรมกับเราผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ได้เลยนะครับ ส่วนมหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปีที่ไม่อยากให้พลาดกัน Set in the City กรุงเทพมหานคร 2015 19-22 พฤศจิกายนนี้ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ พบกับ 3 เทรนด์การลงทุน สร้างเทรนด์เศรษฐียามเกษียณ เทรนด์ที่ทุกชีวิตต้องคิดลงทุน และเชื่อมต่อความแรงแซงทุกเทรนด์ลงทุนออนไลน์ ในงานนี้ Set in the City เริ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่ 19 พฤศจิกายนจนถึง 22 พฤศจิกายนนี้ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอน เชิญผู้ลงทุนและผู้สนใจทุกท่านนะครับ ส่วนแฟนๆ รายการ Money Plus แล้วก็ Money Shot เชิญร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ กิจกรรมต้อนรับงาน Set in the City 2015 ลุ้นรับร่มสุดเท่จากบลจ.กสิกรไทยจำนวน 6 รางวัลนะครับ กติกาง่ายๆครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ เพียงแค่ไปถ่ายภาพร่วมกับบูธของบลจ.กสิกรไทย กติกาง่ายๆ เพียงแค่ไปร่วมถ่ายภาพร่วมกับบูธบลจ.กสิกรไทย ที่อยู่ที่ B21 ถึง 28 ฮ23 ในงาน Set in the City 2015 ณ Royal Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ ไปถ่ายภาพร่วมกับบูธบลจ.กสิกรไทย และก็ส่งมาทาง Line ID ของเราคือคำว่าตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ ส่ง Line มาหาเราผ่านทาง Line ID ก็คือสัญลักษณ์ A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับส่งรูปมาแล้วแล้วก็ใส่รหัสมาด้วยนะครับส่งรูปมาแล้วแล้วก็ใส่รหัสมาด้วยรหัสก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของบลจ.กสิกรไทยนั่นเองนะครับนี่คือกติกาง่ายๆถ่ายภาพร่วมกับบูธบลจ.กสิกรไทยส่งไลน์มาหาเราตามไลน์ ID ที่บอกส่งภาพมาแล้วอย่าลืมใส่รหัสรหัสก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของบลจ.กสิกรไทยมาด้วยเท่านี้ก็มีโอกาสลุ้นร่มสุดเท่จากบลจ.กสิกรไทย6รางวัลด้วยกันเชิญได้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับปตท.จำกัดมหาชนกลุ่มปตท.รับรางวัลคณะกรรมการบริษัทที่มี CG แห่งปี 2558 นะครับโดยคุณเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าปตท.ได้รับ2รางวัลประกอบด้วยรางวัลคณะกรรมการแห่งปีดีเด่นประจำปี 2558 และรางวัลเกียรติคุณพิเศษสำหรับคณะกรรมการบริษัทที่มีผลงานดีต่อเนื่องจากสถาบันกรรมการบริษัทไทยหรือ IOD ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยและสภาธุรกิจตลาดทุนไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องและส่งเสริมคณะกรรมการของบริษัทจดทะเบียนที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลคำนึงถึงความโปร่งใสเป็นธรรมอันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการยกระดับมาตรฐานคณะกรรมการและส่งเสริมให้มีการกำกับดูแลกิจการที่ดีด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับปตท.จำกัดมหาชนที่คว้า2รางวัลเกียรติยศอันทรงคุณค่านี้แสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูความคึกคักของผู้ที่จะเข้าร่วมในงาน SET in the City ในปีนี้นะครับช่วงนี้ครับจะตรงไปที่ท่านกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาตคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณบุญชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับยุทธนาครับ
โอ้โหคึกคักแค่ไหนสำหรับงานมหกรรมการลงทุนครบวงจร SET in the City กรุงเทพมหานคร 2015 ในครั้งนี้ครับ
ก็เยอะนะครับ คนเยอะนะครับ ก็ปกติงานรวมศูนย์บลจก็จะมีปีละครั้ง
ครับ
แล้วก็หลังๆก็จัดที่พารากอนฮอลล์
ครับ
ก็เป็นห้างที่คนเดินเยอะครับ
ครับ
ก็ได้รับความตอบรับดีครับ
มี3เทรนด์เกิดขึ้นในงานนี้เลย
ครับ
ทั้งเทรนด์สร้างเศรษฐียามเกษียณเทรนด์ในการเลือกการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเอง
ครับ
แล้วก็เทรนด์เกี่ยวกับการลงทุนดิจิทัลออนไลน์
ใช่ครับครับ
3เทรนด์นี้สอดคล้องไหมครับ
จริงๆแล้วเทรนด์ที่3ก็เป็นอะไรที่เติมเต็มอะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องเกษียณอายุเรื่องลงทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพูดมาตลอดนะครับ
ใช่
ตั้งแต่มีบลจ.หรือว่าธุรกิจหลักทรัพย์นะครับก็คือว่าให้ผู้ลงทุนได้เข้าใจตลาดทุน
ครับ อืม
นะครับ โดยการเข้าไปลงทุนในหุ้นผ่านโบรกเกอร์หรือผ่านบลจ.ในรูปของกองทุนรวมนะครับ
อืม
ก็ไอตัว การเทรดออนไลน์ก็ดีนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า3ธีมนี้ก็ถูกต้องแล้วครับ
ครับตั้งแต่เทรนด์แรกเลยเรื่องของการสร้างเศรษฐีในวัยเกษียณ
ครับ ครับ
ต้อนรับ Aging Society ต้อนรับประชากรสูงวัยของบ้านเรา
<laughs> ครับ
ที่เพิ่มมากขึ้นไม่น้อยหน้าประเทศใดๆในโลกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องปกติอะครับ
สภาพัฒน์บอกว่าเราควรจะให้รวยก่อนแก่
ถูกต้องฮะ
ไม่ใช่แก่ก่อนรวยหรือแก่แล้วยังไม่รวย
ใช่แล้วปัญหาคือตอนที่เราอายุเยอะแล้วเราไม่มีสตางค์เนี่ยนี่มันเป็นเรื่องลำบาก
ครับ ใช่
ครับ
นะครับการมีอายุยืนยาวเป็นเรื่องที่ดีแต่จะดีมากกว่านั้นถ้าเกิดว่ามีความมั่งคั่งแล้วก็มีสตังค์เพียงพอในการใช้จ่ายให้มีความสุขและ
ครับ ก็
คุณภาพชีวิตที่ดี
ต้อง ใช่ต้องพอกินพอใช้อะครับอาจจะไม่ได้เหมือนตอนที่เราทำงานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ขัดสนนะ
อย่างน้อยต้องไม่ลำบากอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็อายุยาวอย่างที่คุณยุทธนาพูดนะครับ
<chuckles> ครับ
สมมติเราเริ่มทำงาน20
ครับ
เราเกษียณ60ใช่ไหมฮะก็คือ40ปีที่เราทำงาน
ครับ อืม ครับ
สมมุติเราเกษียณแล้วเรายาวไปถึง90เนี่ย
อีก 30ปีหลังเกษียณน่ะ
ก็ 30 ปีแล้วไม่มีเงินในช่วง30ปีเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องลำบากนะ
อืม
ครับ
นี่เป็นความสำคัญมากๆเลยนี่เป็นเทรนด์แรกนะครับสร้างเศรษฐีในยามเกษียณนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ ซึ่งจริงๆก็น่าเป็นห่วงเพราะว่ายังมีผู้ลงทุนหลายท่านที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องเกษียณหรือเรื่องในระยะยาวนะครับ
ครับ อีกเทรนด์หนึ่งครับคุณบุญชัยครับเทรนด์เรื่องของการแสวงหาการสร้างพอร์ตการลงทุนหรือการเลือกลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์และ
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ
จุดมุ่งหมายของตัวเอง
ครับ
อันนี้ถือว่าจำเป็นด้วยใช่ไหมครับ
จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเยอะ
ใช่
นะครับแล้วก็รวมทั้งเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดมันก็ไม่เกิดอย่างเฟดเนี่ยครับ
เออ ครับ
ก็ทั้งปีนี้ก็เอาเถิดเอาล่อ <laughs> คือว่าจะขึ้นก็ไม่ขึ้นขึ้นก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ต้องให้ไปลุ้นกลางเดือนหน้าอีก
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรซึ่งถ้าเราไม่บริหารพอร์ตให้เหมาะสม
ครับ
เราก็จะอาจจะพลาดจังหวะหรือเสียโอกาส
ครับ
นะครับหรืออาจจะขาดทุนมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้น
หรือจัดพอร์ตแบบครั้งเดียวจบก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าสภาพเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
เงินแต่ละก้อนเงินที่มีอยู่เดิมต้องบริหารจัดการตลอดเวลาครับ
อืม ครับแล้วก็มาถึงเทรนด์สุดท้ายก็คือดิจิตอลเทรนด์
ครับดิจิทัล ครับ
เดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย
ครับ
สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยขึ้นมามากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆกระแสเรื่องนี้ก็มีมานานนะฮะแต่ผู้ลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าในแง่ความปลอดภัย
ครับ อืม
อันนี้อาจจะเป็นที่กังวลนะครับ
ตอนแรกก็ยังกังวลกันอยู่
ครับแต่ว่าจริงๆต้องเรียนว่าหลังๆก็ค่อนข้างรัดกุมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ firewall หรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการปกป้องเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เข้มข้นขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันก็คลายกังวลไปได้ในระดับหนึ่งหลังๆเทรดออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นเท่าที่ทราบแต่ทางโบรกเกอร์ก็ดีนะครับ
ครับ
หรือทางบลจ.อย่างของบลจ.ธนชาตเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เทรดออนไลน์ก็ active ครับ
อืมนะฮะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็สื่อข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าหลากหลาย
ใช่
เยอะมาก
ครับสำหรับบลจ.ธนชาตเองแน่นอนนะครับเข้าไปร่วมกิจกรรมสำคัญในงาน
ครับ
SET in the City กรุงเทพมหานคร
ครับ
2015 ในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยครับ
เอ๊ะบูธของบลจ.ธนชาตเนี่ยวันนั้นผมไปชแวบดูนะฮะอยู่ในฮอลล์23นะครับ
ครับ ครับ
บูธ B41 ถึง B44 นะครับ
ครับผม
มีอะไรน่าสนใจบ้างที่บูธของบลจ.ธนชาตในงานนี้ครับ
ครับจริงๆก็ต้องเรียนคุณยุทธนาว่า SET in the City เนี่ยเป็นงานใหญ่นะครับปกติบลจ.ทุกแห่งก็จะไปออก
ครับ
แล้วก็จะเอาบรรดาสินค้าที่เรามีนะครับแล้วก็บริการ
อืม
นะครับทั้งหมดเนี่ยไปลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ money market
อืม
นะฮะหุ้นไทยหุ้นเทศตราสารต่างประเทศที่เป็นทั้งทุนแล้วก็หนี้
อืม
commodity
ครับ
ทองคำพวกนี้
อืม
ก็เรียกว่าจัดเต็ม
ภาษาบ้านผมเรียกว่าจัดเต็มทัพเลยอะ
ฮะแล้วก็เราก็ส่งทีมหมายถึงว่าเราส่งคนของเราไปร่วมประจำที่บูธ
ครับ
กับทางทีมสาขาด้วย
อืม
นะครับก็เรียกว่ามีคนพร้อมที่จะตอบคำถามไม่ว่าผู้ลงทุนจะเข้ามามากน้อยขนาดไหนก็ตาม
ครับ ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งผลิตภัณฑ์สินค้ากองทุนรวมและบริการ
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งคำแนะนำต่างๆในการลงทุนด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบูธ B41 ถึง B44
ครับ
ของบลจ.ธนชาตนะครับ
ครับ
อยู่ฮอลล์23นะครับ
ครับผม
โซน Digital Investor Zone
ครับ
นะครับโซนนั้นเข้าไปเลยนะฮะ
จริงๆพอเดินเข้าไปก็เห็นตราของธนชาตก็เดินเข้าไปหาได้เลยครับ
สีส้มมาแต่ไกลเลย
ครับผม
<laughs> นะครับทีนี้ครับกองทุนรวมเด่นๆของบลจ.ธนชาต
<laughs> ครับ ครับ
ที่ภูมิใจนำเสนอเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนเนี่ย
ครับ ครับ
คุณบุญชัยช่วยแจกแจงซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็จริงๆ flagship ก็ T-Low Beta นะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นในปีนี้ไม่ค่อยดีติดลบ
ครับ
เป็นกองที่เป็นบวกอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าหุ้นที่ลงก็เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นกองทุนที่แนะนำก็ไปสอบถามได้ในงานนะครับในช่วง
ครับ อืม
16-27 นี้
ครับ
เราก็เปิดกองใหม่นะครับเรียกว่า
อืม
T Income
อ๋อกองทุนเปิดธนชาต Global Income ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นกองต่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งลงทุนในกองปลายทางเพียงกองเดียว
อืม
นะคือ JP Morgan Global Income
อ๋อกองแม่เป็นของ JP Morgan เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นกองที่เขามีการผสมผสานสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนนะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์
อืม เป็นกองผสม
ใช่ครับในต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือกองนี้เขาจะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนเป็นรายเดือน
อ๋อ
นะครับก็จะเหมาะกับผู้ที่อยากจะได้ผลตอบแทนทุกเดือนเอามาใช้จ่ายนะครับ
เห็นบอกว่าวางแผนรับเงินสบายๆ
ครับ
จ่ายผลตอบแทนสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
สูงสุด12ครั้งต่อปีเอ๊ะจ่ายโดยจ่ายปันผลหรือว่า
ใช่ครับ
auto redeem ครับ
ของกองแม่เขาจ่ายมาเป็นปันผลแต่เราจะจ่ายเป็น
เออ
auto redeem ไป
เออดีไม่ต้องถูกหักภาษี
ครับข้อดีคือตัวกองแม่เนี่ยจ่ายปันผลเอามาทุกเดือนนะครับนั่นก็เหมาะสมกับผู้ลงทุนที่แต่ละเดือนอยากจะได้เงินเป็นค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องไปถอนที่ไหนก็ไอเนี่ยกองนี้มันก็ส่งมาให้ทุกเดือน
ครับ ครับ อา อืม
นะครับซึ่งเขาก็ทำมา 4-5 ปี
ครับ
นะครับก็ทุกๆปีเขาก็จ่ายมาตลอด
ครับ
นะครับ
กองหลักย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น JP Morgan Global Income Fund นะครับกองนี้เนี่ยทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยไหมครับ
ครับผม นะฮะ ไม่ได้ทำฮะอันนี้เราก็ต้องบริหารอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
โอ้ดีดิ <laughs> ช่วงนี้เงินบาทอ่อนๆนะฮะ
ครับ
โอ้หลายคนบอกเข้าทางเหมือนกันนะ
ครับ
ถือโอกาสช่วยช่วงที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งๆนะครับก็เลือกกองที่ไม่ต้องทำประกันความเสี่ยง
<laughs> ครับก็ต้องดูว่าจะอ่อนไปได้อีกสักเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้36ก็ถือว่าอ่อนพอสมควรแล้วนะครับ
ครับเอ๊ะกองทุนเปิดธนชาต Global Income หรือว่า T- Income
ครับ
ของบลจ.ธนชาตกองนี้เนี่ยอยากให้ช่วยสรุปจุดเด่นซะหน่อยครับ
ครับ ลักษณะกองก็คือว่าเราไปซื้อกองแม่ซึ่งเขาเป็นกองทุนผสม
อืม
ในกองทุนผสมมันก็ดีอย่างก็คือว่าเขาก็จะปรับ portfolio ตามจังหวะการลงทุน
ครับ
ในช่วงหนึ่งๆนะครับ
อืม
ในตอนนี้เขาเป็นหุ้นสัก40 เป็นบอนด์สัก 48แล้วก็เป็น
อืม ครับ
property หรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT เนี่ยประมาณ 7-8%
ดูส่วนผสมแบบนี้ถือว่าดีไหมครับ
ณ เวลาเนี้ยดี
อืม
นะครับแต่ว่าเขาคงจะต้องปรับพอร์ตไปเรื่อยๆตามสภาพที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างหุ้นถ้ามันลงมาเยอะเขาก็จะปรับพอร์ตเพิ่มสัดส่วนของหุ้นเพิ่มขึ้นนะแต่ข้อดีข้อสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า
ครับ
คือเขาจ่ายผลตอบแทนเป็นรายเดือนให้
อา
นะครับซึ่งที่ผ่านมา 4-5 ปีก็จ่ายได้สม่ำเสมอ
ครับ เหมาะสำหรับคนชอบค่าขนมระหว่างทาง
ฮะ
<laughs>
แต่ว่าก็ต้องเรียนว่ามูลค่าขั้นต่ำเนี่ยต้องซื้อ 500,000 ขึ้นไป
อ๋อขั้นต่ำของ T Income
ครับ
กองทุนเปิดธนชาต Global Income ของบลจ.ธนชาต
ครับ ครับ
ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
500,000 บาทครับ
500,000 บาทขึ้นไปนะครับข้อดีก็คือมีการจ่ายผลตอบแทนสม่ำเสมอ
ครับ ครับ ครับ
สูงสุด 12 ครั้งต่อปีด้วยนะครับ
ครับผมฮะ
ลงทุนขั้นต่ำ 500,000 บาทขึ้นไป
ฮะฮะฮะ
นี่เป็นกองเด่นกองที่2 นะครับ
ครับแต่ว่าต้องเรียนอยู่แล้วว่าผู้ลงทุนเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นการลงทุน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็ต้องอยากแนะนำว่าลงทุนระยะยาว
ครับ
นะครับ
คนมีเงินเย็นๆยาวๆสักกี่ปีครับเนี่ย
จริงๆ3 ถึง 5 ปี
3-5ปี
ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกเดือนเราได้ผลตอบแทนอยู่แล้วถูกไหมครับที่สองคือว่ามันเป็นการลงทุนที่มีพอร์ตบางส่วนเนี่ยซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
ในช่วงสั้นๆเนี่ย NAV หรือว่า
มันผันผวนได้
ก็มีความผันผวน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนเองที่ลงทุนในกองลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเน้นย้ำว่าเป็นเงินเย็นครับ
ครับ ครับต้องเป็นเงินเย็นๆ
ครับ
จับแล้วร้อนไม่ต้องเอามาลง <laughs> ขอเงินเย็นๆนะครับสบายกระเป๋านะครับกองทุนเปิดธนชาต
<laughs> ครับครับ ครับ
Global Income ซึ่งระหว่าง IPO ก็อยู่ในช่วงงาน SET in the City พอดีเนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนบ้างครับ
จริงๆก็คาดหวังผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้
อืม ครับ
อันที่สองก็ผู้ที่มีเงินเย็นแล้วก็
ครับ
อยากจะได้เงินในระหว่างทุกเดือน
อืม
นะครับไม่จับจ่ายใช้สอยอันนี้ก็เหมาะสมครับ
ครับ ครับเอาละครับได้อีกสักกอง2 กองครับ
ครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ผู้ลงทุนก็จะมาซื้อตอนปลายปีนะครับคือพฤศจิกาธันวา
LTF RMF
ใช่ครับ ครับตัว LTF ก็แนะนำ TLTFD นะครับ อันนี้ก็กองลงทุนในหุ้นทั้งกระดานเลยนะครับ
หุ้นไทยนะ
ครับ ทั้งเล็กและใหญ่นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีถึง 30 ตุลาคม
ครับ
ตลาดลบประมาณ-7นะครับ
ครับ
อันนี้ลบประมาณ-3.7 นะครับ
ครับก็ชนะ benchmark
ครับ อันนี้ก็จะเป็นกองแนะนำ แล้วก็ NMIX RMF นะครับ
ครับ
ปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าหุ้นไทยสำหรับกองนี้อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีส่วนผสมระหว่างหนี้และทุนนะครับที่
เป็นกองผสม RMF กองผสม
ครับ ครับ T-Low Beta RMF ก็มีนะครับ
ครับ
อันนี้บวก 1.35
กองนี้เป็นหน้าเป็นตาเลยนะฮะ <laughs> ทีโลเบต้าทั้งกองปกติและกองทีโลเบต้า RMF ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะแล้วก็ถ้าอยากลงทุนต่างประเทศก็ Global EQ
ครับ
Year to date ก็ 2% นะครับ อาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าตลาดโลกปีนี้ค่อนข้างผันผวน
ครับ
แล้วก็ Healthcare ซึ่งเพิ่งจัดตั้งไปนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ราคาย่อตัวมาเยอะก็น่าสนใจในระดับหนึ่งครับ
ครับ ย่อตัวมาเยอะก่อนหน้านี้เพราะว่ากลัวว่าฮิลลารีคลินตันถ้าได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอาจจะออกนโยบายควบคุมราคายา
ครับ ครับ ครับ
กลุ่มนี้ก็เลยวูบไปในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหม
จริงตลาดก็ตื่นตระหนกนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วใน healthcare sector มันมี sector หลายอย่างที่ไม่ได้เฉพาะเรื่องยา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้คนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันก็ราคามันแพงคือ PE มันก็ไม่ได้ถูกนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของปัญหาของ aging population ที่คนอายุมากขึ้นคงต้องพยายามเยียวยาตัวเองในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ โอ้โหเอาละครับนี่คือกองเด่นๆของบลจ.ธนชาตนะครับโอ้โหจำกันไม่หวั่นไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรนะ
ครับ ครับ ครับผม <laughs> ไปดูไปตามที่งานเลยครับ
ไปดูที่งานไปดูที่บูธของบลจ.ธนชาตเลยนะครับ
ครับ เหลืออีก2 วันนิด
ฮะทีนี้ครับคุณบุญชัยครับคือผมทราบดีว่าทุกบลจ.เนี่ยไม่ได้เน้นหรอกเรื่องของแจกของแถม
ๆครับ ครับ
แต่ว่ามีบ้างเพื่อเป็นสีสัน
ครับ
ใช่ไหมคือซื้อปกติก็ปกติไปแต่ว่าถ้าซื้อในงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีสีสันมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นตั้งแต่การลงทุนตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป
ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป
ครับผมผู้ลงทุนก็ในช่วง
ครับ
50,000 70,000 150,000 นะครับ
ครับ
200,000 500,000 พวกนี้นะครับ
ได้อะไรบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่สมุด book นะครับ book ที่ใส่
ครับ
book เงินฝากนะครับ
ครับ
บัตรสตาร์บัค นะครับ ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ครับ
หรือว่าถ้าซื้อถึง 500,000 ก็ได้ทุกอย่างไปเลย
<laughs>
นะครับ อันนี้ก็ต้องไปสอบถามที่บูธได้ครับ
ครับที่บูธของบลจ.ธนชาตนะครับ
ครับผม ครับผม
ในงาน SET in the City กรุงเทพมหานครนะครับ
ฮะฮะ
ที่ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับเข้าไปที่ฮอ23นะครับ
ครับ ครับผม
บูธ B41 ถึง B44
ครับ
สีส้มมาแต่ไกลเลย
<laughs>
นั่นแหละครับบูธของบลจ.ธนชาต
ครับ
ทำไมนะครับบูธก็มีตั้งหลายบูธในงานนี้ทำไมไม่ควรพลาดบูธของบลจ.ธนชาตในงาน SET in the City ครั้งนี้ครับ
ครับก็ผมมั่นใจว่าเรามีทีมที่จะให้คำแนะนำกับผู้ลงทุนได้นะครับ
ครับ
ที่พร้อมนะครับ
ครับ
แล้วก็2คือเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับ ของผู้ลงทุนได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเข้ามาที่บูธเราเนี่ยอาจจะไม่มีความเข้าใจจนมีความเข้าใจเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของท่านได้หมดทุกๆระดับ
ครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไปงานได้ด้วยไหมครับ
อันนี้คงจะต้องถามที่บลจ.นะครับ
ครับ 02-126-8399 นะครับ
ครับผม
1268399 แล้วกด0นะครับ
ครับ ครับผม
สอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะครับ
ฮะฮะ
คุณบุญชัยครับต้องบอกว่าไปขึ้นเวทีที่โรงหนัง โอ้ <laughs> โหล่าสุดมาเนี่ยเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรตติ้งกระฉูดเลยเหรอครับ
<laughs> ก็เป็นการเปิดมิติใหม่นะครับที่ผมว่าดีเพราะว่าไอ้ที่ชอบมากอย่างที่เรียนวินาคือสไลด์มันใหญ่มาก
จอมันใหญ่ดี
ครับเพราะปกติแล้วเราไปงานสัมมนาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะแล้วถ้าเกิดเราเอาสไลด์ที่มีรายละเอียดเยอะเนี่ย
จอเล็ก ฮะ
บางทีมันแทบจะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่มีความเข้าใจนะครับอันนี้มันก็ช่วยให้เราทำความเข้าใจกับ
ฮะ ฮะ
presentation ได้ดีมาก
เริ่มขึ้นโรงหนังแล้วต่อไปก็พบคุณบุญชัยได้ตามทีวีดิจิตอล
ครับ <laughs>
<laughs> ในโอกาสต่อไปนะอันนี้แซวนะเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผมครับผมครับผม ครับสวัสดีครับยุนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาตนะครับไปพบกับความคึกคักและกองทุนเด่นๆได้ที่บูธของบลจ.ธนชาตในงาน SET in the City นะครับคุณผู้ฟังครับงาน SET in the City ปีนี้เปิดเทรนด์ชีวิตพิชิตเทรนด์การลงทุน 19-22 พฤศจิกายนนี้ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับทั้งเทรนด์เศรษฐียามเกษียณเทรนด์ที่ทุกชีวิตต้องคิดลงทุนและเชื่อมต่อความแรงแซงทุกเทรนด์ลงทุนออนไลน์เชิญได้ที่งานนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน